นี่งานไฟลนตูดมาแล้ว
มา
เดี๋ยวคิดออกชื่อสิ
เป็นกลุ่มไฟ
สำคัญและเร่งด่วน
โอเค
อันผ่านมาครึ่งแล้ว
โอเค
แล้วก็พี่91บอกให้เราอะมาดีไซน์ว่าท่อนไหนด้วยดนตรีแบบไหน
อันนี้ยากละ มันต้องมาคิดเนื้อใหม่แบบด้วยเวลากระชั้นชิดอย่างเงี้ย
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
ยังมีติดอะไรบางอย่างแบบอาจจะติดพวกเรื่องคีย์พวกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนมันเป็นเรื่องที่เรายังถกเถียงกันไม่เสร็จสักที เพราะว่าด้วยความที่อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายด้วยคือแบบครึ่งครึ่งคือก็จะมีแบบบางคีย์ที่เป็นถ้าสมมติว่า เพื่อนอาจจะสบาย แต่ว่าอีกคนนึงอาจจะไม่สบายหรือว่าผู้ชายสบาย แต่ถ้าผู้หญิงร้อง อาจจะไม่สบาย
ทุกอย่าง เมื่อไม่มีทางให้กลับไป แทบสุดท้ายฉันก็เก็บ ไว้ทุกอย่าง แม้ไม่มีทางให้กลับไป
น่าเบื่อ แอบนิดนึง
หรือเก็บฮุกไว้เลยเว้ยเข้านี่เลย
ไม่เล่นฮุกทั้งเพลง
แล้วเก็บฮุกไว้หลังสุด ลองดู เอาตั้งแต่อันนี้ก่อน
เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญด้านเนื้อเพลงครับ ฉะนั้นให้เขาดูตรงนี้มันก็ดีแล้ว แล้วผมก็เชื่อใจเขาว่าเขาจะทำออกมาได้ดี
ภาพรู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
นี่เลยบ้างหรือว่าจะเอา slow กว่านี้หน่อย
ถ้าเดี๋ยวถ้าเร็วกว่านี้อีกนิดนึงได้ปะ
ลอง
คือเพลงเดิมมันเป็นเพลงช้า เราก็อยากทำให้มันสนุกขึ้นอะไรเงี้ย
มัน
92
ลองดู
อ่ะ92
เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
ก็เอาเรื่องเลยค่ะเวียนหัวเอาเรื่องเลยเพราะว่าแบบเหมือนก็แบบไม่มีใครแบบเหมือนตัดสินใจได้ว่าสรุปว่าจริงๆแล้วตกลงแล้วจะเอายังไง
ไม่มีใครแทนที่เธอ
ได้ ถ้าเราได้เจอ
กันอีกสักวันอยากถาม
ตอนนั้นผมว่าเรื่องหาคีย์มันคือ ยังไม่รู้ว่าจะต้องเอาออกมายังไง ทุกคนอ้องหมดตอนนั้นจู่ๆมันก็ไม่เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันอ่ะ